โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย V Skin Care Expert Protection Sunscreen SPF 50 PA +++ Lida International Tourism and Travel
หากคุณเป็นนักเดินทางนะครับ อยากออกไปท่องเที่ยวแต่ไม่รู้จะไปที่ไหนดี ลองเข้ามาชมที่ Instagram The First Ultimate นะครับ พวกเราได้รวบรวมภาพสวยๆ แล้วก็โมเมนต์ดีๆ จากสถานที่ท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกมาไว้ให้คุณแล้วครับ จะได้เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยได้ออกไปท่องเที่ยวถ่ายภาพสวยๆ นะครับ เก็บไว้เป็นความทรงจำครับ
ตอนนี้นะครับพวกเราสองคนก็อยู่กันที่ดูไบมอลล์นะครับซึ่งเป็นมอลล์เป็นห้างที่โด่งดังที่สุดในย่านนี้นะครับผมก็คือนักท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นคนดูไบเองเนี่ยก็นิยมมาที่นี่แล้วก็ข้างหน้าเราครับผมมีอควาเรียมด้วยนะครับ สุดยอดมากสวยงาม
ใช่แล้วครับผมก็ถือว่าเสริมจากพี่ไมเคิลก็คือเนี่ย เป็นห้างที่โด่งดังที่สุดในดูไบแล้วก็เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในดูไบด้วยนั่นเองครับ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำดูไบหรือดูไบอควาเรียมเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในร่มที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 8 ของโลก ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ทางทะเลที่มีสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลให้เยี่ยมชมกว่า 33,000 ชนิด พร้อมกิจกรรมและการแสดงต่างๆ ให้ผู้เข้าชมได้สัมผัสบรรยากาศของโลกใต้ท้องทะเลอย่างจุใจเลยล่ะครับ นอกจากจะมาที่ดูไบมอลล์เพื่อตามหาของฝากกลับไปฝากแฟนรายการที่น่ารักทุกท่านแล้ว อีกสาเหตุหนึ่งที่ทั้งสองพิธีกรของเราต้องมาที่นี่ นั่นก็เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่อยู่ในบริเวณเดียวกัน กับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญที่เราจะต้องไป หากเดินทางมาที่มหานครดูไบแห่งนี้ นั่นก็คือการเยี่ยมชมตึกที่สูงที่สุดในโลกเบิร์จคาลิฟานั่นเองครับ
ตั้งแต่อยู่ในทริปนี้มานะผมตื่นเต้นตรงเนี้ยมากๆเพราะว่าผมมาใฝ่ฝันในชีวิตนะว่าผมมาอยากจะขึ้นไป at the top of Burj Khalifa
เรากำลังต่อคิวครับเพชรเพื่อที่จะเข้าไปในตึกเบิร์จคาลิฟะ
ถูกต้อง
ซึ่งเป็นกันรู้กันอยู่ว่าเป็นตึกที่โด่งดังที่สุดในดูไบแห่งนี้
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเห็นด้วยตาสัมผัสด้วยมือครับผม
อาคารเบิร์จคาลิฟาได้รับการจัดอันดับให้เป็นอาคารที่สูงที่สุดในโลก นับตั้งแต่เปิดใช้งานครั้งแรกในปีพ.ศ. 2009 ครับ เป็นสิ่งก่อสร้างที่ประสบความสำเร็จที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ทั้งด้านสถาปัตยกรรม และแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศมหาศาลครับ ออกแบบโดยสถาปนิกชาวอเมริกันที่มีชื่อว่าเอเดรียน ดีสมิธเขาได้แรงบันดาลใจในการออกแบบตึกนี้มาจากดอกไม้ทะเลทรายที่มีชื่อว่าดอกสไปเดอร์ลิลลี่ครับ ตึกเบิร์จคาลิฟาถือว่าเป็นตึกที่มีชื่อเสียงที่สุดอีกหนึ่งตึกของโลกครับ เราจะเห็นตึกตึกนี้ปรากฏอยู่ตามสื่อต่างๆ อยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นฉากเสี่ยงตายของพระเอกฮอลลีวูดชื่อดังอย่างทอมครูซที่ได้รับบทเป็นอีธานฮันจากภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible ภาค Ghost Protocol ที่ออกฉายเมื่อปี 2011 ครับ นอกจากนี้ยังมีผู้คนอีกมากมายที่สร้างปรากฏการณ์ต่างๆ จนโด่งดังในโลกอินเทอร์เน็ตโดยการเล่นกับความสูงจากตึกที่สูงที่สุดในโลกแห่งนี้ครับ
ตรงนี้เราก็เข้ามาอยู่ในลิฟต์แล้วนะครับ ตอนนี้จับเวลาแล้วครับว่า ลิฟต์ที่เร็วที่สุด จากชั้น 1 ไปถึงชั้นที่เราจะไปนะครับ
หูอื้อหูอื้อเลย
มันจะเร็วแค่ไหนครับ 38 แล้วฮะ 40 42 เร็วมากครับ เร็วมาก 52 53 54 โดยความเร็วของลิฟต์นี้นะครับ ก็คือ 8 เมตรต่อวินาทีนะฮะ โอ้โห
เฮ้ยเร็วมาก หูอื้อเลย
เราขึ้นมาสูงจนหูอื้อเลยนะฮะ ตอนนี้ชั้นที่เกิน 100 แล้วนะฮะ
โอ้ยหูอื้อ
อย่าเพิ่งนะฮะ ถึงแล้วครับ โอ้โห เป๊ะจริงครับ ใช้เวลาประมาณ 59 วินะครับ ในการขึ้นจากชั้น 1 จนถึงชั้น 123 ครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ at the top of the Burj Khalifa แล้วนะฮะ เราเห็นแบบประเทศเขาอะฮะ เห็นดูไบอะแบบไกลสุดลูกหูลูกตาเลยครับ
นี่คือมุมที่พวกเราสองคนนะครับ ตั้งใจเอามาฝากแฟนรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ
นี่คือมุมมหาชนเลยนะครับ ที่ใครที่มาบนตึกเบิร์จคาลิฟาเนี่ยจะต้องมาถ่ายตรงนี้ครับ ไปพี่เคิลลองไปยืนเป็น บุรุษ
ผมเป็น angel
นี
แต่นี่ไม่เป็นปีกของลูซิเฟอร์ครับ
่
และด้านหลังเราตอนนี้นะครับคุณเพชร นี่คือเป็นโซนแบบเหมือนให้เราเดินเล่นพอเราอยู่ข้างบนนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนกับ เหมือนเราอยู่ที่สูง และมองไปที่ต่ำนะฮะ อันนี้นะ อุ้ย มันจะสามารถแตกได้นะครับผม
ดู reaction ของน้องครับ
เล่นใหญ่ตาเดียวเฮ้ย
เฮ้ย นี่ครับนี่ผมพามาดูยอดตึกนี้ครับ นี่ยอดตึกนี้ยอดตึกนี้ ดูที่เขาคืออะไรครับ นี่ครับ ผมเจอแล้วครับ นี่คือปีกแห่ง angel นะครับ ปีกของผู้หญิง เมื่อสักครู่นี้ที่ผมไปถ่ายกับพี่เคิลเนี่ยคือปีกผู้ชาย
ลูซิเฟอร์
ได้รับความนิยมน้อยนะ
น้อยครับผม
ไม่เท่านี้นะ
เพราะว่าผู้ชายไม่ค่อยถ่ายรูป
ใช่
นี้เรานะฮะก็ มาอยู่ตรงเขาเรียกว่าเป็นจุดที่ใกล้เคียงกับการตกที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว คุณเพชรมาเรามาถ่ายรูปนะครับ
นั่งเลยนั่งเลยตัวเลย
คุณนั่งเลยคุณนั่งเลยผมถ่ายให้ พี่เมย์บอกว่าถ้าเราอยากจะเป็นเจ้าของทรัพย์สินในดูไบนะครับผมมีที่ใหม่นะครับที่คุณผู้ชมสามารถเป็นเจ้าของได้คือเกาะที่ชื่อว่า The World ครับแต่ว่า คุณจะต้องมีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เรือยอชต์ คุณถึงจะไปได้ครับผม The World จะอยู่ตรงนู้นครับถ้าเห็นไกลๆนะมันจะแบบว่าไกลๆนู่นลิบหลี่ลิบหลี่ตานู่นเลยฮะ เดี๋ยวผมเนี่ยนะฮะจะขออาสาเป็นคนแรกนะครับที่ จะพายเรือสำเภาไปมันเหมือนแบบ finish แบบความรู้สึกของผมแล้วอ่ะที่ผมได้มายืนบนแบบ at the top ของเบิร์จคาลิฟาฮะ
นี่คือตึกที่สูงที่สุดในโลกครับผมแล้วตอนนี้ เท้าของผมได้มาเหยียบที่นี่แล้วครับผม
ได้เวลาออกเดินทางไปพิสูจน์ความเป็นที่สุดในโลกด้วยกัน ที่มหานครดูไบ ประเทศสาธารณรัฐอาหรับอิมิเรตส์ท่องไปในโลกแห่งอนาคตที่ Museum of the Future เยี่ยมชมตึกทรงกรอบรูปที่ตึกดูไบเฟรม ชมวิวมหานครยอดตึกที่สูงที่สุดในโลก ตึกเบิร์จคาลิฟา ขึ้นชิงช้าที่สูงที่สุดในโลกที่ดูไบอายตะลุยทะเลทรายกับกิจกรรม Dune Bashing สุดท้าทาย ออกเดินทางวันที่ 15-20 กันยายน 2565 จำนวน 6 วัน 4 คืน ในราคาสุดพิเศษจาก 99,500 บาท เหลือเพียง 74,900 บาทเท่านั้น จำนวนจำกัด 30 ท่าน โทร 065 879 3936
ตอนนี้นะครับกำลังพาคุณผู้ชมมาดูนะฮะ น้ำพุที่สูงที่สุดในโลกครับผม
ความพิเศษของน้ำพุนี้นะครับ คือเขาจะเต้นไปตามจังหวะเพลงครับ